ดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป๊กจะพาทุกคนมาเอาะปลาไหลนานะครับ วัตถุดิบก็จะมีปลาไหลนานะครับ แล้วก็จะมีผักขมนะครับเราจะมีข่าตะไคร้หอมแดง แล้วก็หัวหอม หรือว่าต้นหอมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดพริกสดพริกแห้ง แล้วก็กระชายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม หั่นกระชาย เดี๋ยวกระชายนี่ผมจะไปตำอีกนะครับ ซอยตะไคร้ เดี๋ยวส่วนนี้ทุบเอานะครับ หั่นข่า ซอยต้นหอม ผักขมนี้เราจะเด็ดเอาแต่แค่ยอดอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นปลาไหลเป็นชิ้นพอดีคำกันนะครับ ปลาไหลนี่ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างด้วยเกลือ โอเค เดี๋ยวเรามาตำเครื่องเคียงกันนะครับ แล้วก็จะใส่ตะไคร้กระชายหอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลย ใส่พริกแห้ง พริกสด ตำ โอเค ตำประมาณนี้ได้แล้วครับ ประมาณนี้ เตรียมวัตถุดิบครบแล้ว เดี๋ยวเราไปปรุงสุกกันเลยครับ ผมใส่น้ำมันงานะครับ ประมาณนี้ โอเค น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัด พริกแกงที่เราตำนะครับ ผัดให้หอมๆเลยครับ โอเค พริกแกงเราเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ปลาไหลลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันเลย โอเค แล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกนะครับ น้ำคลุกคลิกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้ทุบ แล้วก็ข่าซอย แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่เกลือ ชูรส ซอสน้ำมันหอย น้ำปลา อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ถ้ามันขาดเหลืออะไรเราก็ค่อยปรุงเพิ่มนะครับ ปิดฝา ปลาไหลเราเริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วครับทุกคน แล้วก็มาชิมรสกันนะครับ รสชาติผมโอเคแล้วนะครับ ใส่ผักขมลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอม คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวปลามันจะเละขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ข้าวคั่วนะครับ โอเค แล้วก็คนเบาๆ คนเบาๆ เดี๋ยวปลามันจะเละนะครับโอเคครับทุกคน แล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ เอาะปลาไหลสูตรนักเลงกินเหนียวแบบบ้านๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆนะครับ ดู ถ้าใครยังไม่เคยกินสูตรนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ รับรองอร่อยแน่นอน เดี๋ยวน้ำข้นๆนัวๆนะครับ ไปจัดใส่จานทานพร้อมกันเลยครับ